สิห้ากิโล้านกิโลอ่าส5ห้าล้านกิโลเรียกสัตว์ทะเลเนี่ยต้องทํำลายโอ้ยยิ่งยากมากไก่พวกนี้ขาไก่ปีกไก่เหมือนซูเปอร์ที่เราทานเนี่ยแบบนี้เลยนะปัญหาคือว่าเราไม่รู้ว่ามันมีโรคอะไรหรือเปล่าถ้าลักลอบมาไม่ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องภาษีแล้วอาจจะเป็นเนื้อสัตว์ ที่ไม่มีคุณภาพหรือเป็นโรคอย่างโรคซึ่งเมื่อกี้ผมสอบถามแล้วทางปริษัทเนี่ยท่านให้ข้อมูลว่าปฏิจะต้องตรวจความต้นทางก่อนว่ามีมาตรฐานไหมจะดูแค่เอกสารอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นไปนตามพระราชบัญญัตโรคระบาดใช่ไหมครับผมคสองหของกรมบริษัทเรานะครับขายแข่งกับใไทย,ยอันนี้พูดน โอเคนะถ้า <Okay, okay. S 1> มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจ้งทางเพจต์ท่านอยากยจะสอบถามกรมสัตร์หรือทางทางสอบสวนอะไรไหมครับนอกจากที่สุนย์สาคอนี้นะครับมีจังหวัดอื่นอ,กอกีกหรือครับท่าน่ต้องถามท่านผู้กำับนะว่าห้องเย็นที่สุนย์สาคอน,นี่มีมากน้อยแค่ไหนนะครับน่าจะมีจมํานวนมากนะแล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่พักของอาหารแช่แข็งนะครซึ่งผมว่านี่เป็นหนึ่งใน พฤติการของบางบริษัทหรือบางผู้นําเข้าแค่นี้ยังมีอีกจํานวนมากซึ่งตรงนี้เนี่ย,ย,ยนี่เราเราแค่เรามีข้อมูลอีกนะครับอันนี้เป็นแค่จุดที่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะแหล่งข่าวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตอนนี้ให้ข้อมูลมาเยอะหลายทางเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ต้องทําการสืบสวนแล้วตรวจสอบนะครับก็พบว่าวันนี้มันเป็นของจริงตามที่เราได้รับเบาะแสมา ก็คงจะมีการขยายไปอีกหลายแห่งนะครับโดยกองภาษีอนก่ยกที่รับผิดชอบโดยตรงครับครับ